สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูสุชาติพิบูลวรศักดิ์ในวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษากันในเรื่องโคลงนิราศนรินทร์นะครับในคลิปที่ 2 ซึ่งเมื่อนักเรียนนะครับได้ศึกษา เรื่องโคลงนิราศนรินทร์จบแล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องรู้และเข้าใจวิธีการวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดีและวรรณกรรมตามหลักการวิจารณ์เบื้องต้นนะครับนอกจากนี้นะครับนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ประเมินค่าจากคุณค่าด้านเนื้อหาและด้านวรรณศิลป์นะครับแล้วก็นำไปสู่การสังเคราะห์ข้อคิดจากวรรณคดีและวรรณกรรมได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับนักเรียนจะต้องตระหนักนะครับในความสำคัญของหลักการวิจารณ์เบื้องต้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับไปเลย กิจกรรมแรกนี้นะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโคลงนิราศนรินทร์โดยตอบคำถามดังต่อไปนี้นะครับ คำถามแรกนะครับแนวคิดสำคัญของโคลงนิราศนรินทร์เป็นเช่นไร นักเรียนลองช่วยครูตอบคำถามนี้หน่อยนะครับ ได้ไหมครับนักเรียน หลายคนก็ตอบกันมาแข็งขันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนตอบกันได้ถูกต้องไหมนะครับ ก็คือเป็นการเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะครับเป็นแนวคิดที่ทำให้เข้าใจว่าการพบกันก็ย่อมต้องมีการลาจากนะครับแล้วก็ไม่ควรจะยึดติดกับสิ่งใด นะครับต่อมานะครับคำถามที่2นะครับนิราศนรินทร์เนี่ยแสดงให้เห็นว่ากวีมีความรู้สึกอย่างไรนักเรียนช่วยครูตอบคำถามนี้หน่อยครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดลองตอบกันมาดูลองดูครับนักเรียน เก่งมากๆเลยนะครับก็คือนะครับกวีเนี่ยรู้สึกรักคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงนางเป็นที่รักนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับนักเรียน คำถามต่อมานะครับนักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดนะครับกวีจึงใช้การเปรียบเทียบความรู้สึกของกวีกับธรรมชาติหรือความเชื่อเรื่องสวรรค์นักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยครับ ตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยนะครับก็คืออะไรครับก็เพราะว่าการนำสิ่งที่อยู่รอบตัวมนุษย์นะครับความเชื่อหรือประสบการณ์ที่แต่ละบุคคลมีร่วมกันมาใช้ในการประพันธ์นะครับจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหาของเรื่องได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เกิดจินตภาพในการอ่านด้วยนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยครับนักเรียน กิจกรรมต่อมานะครับครูก็อยากให้นักเรียนร่วมกันคิดวิเคราะห์ขนบในการแต่งนิราศนะครับว่ากวีนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการยอพระเกียรติพระมหากษัตริย์การชมบ้านเมืองและยกย่องศาสนาอย่างไรนักเรียนลองช่วยครูทำกิจกรรมนี้นะครับเอาจับเวลาเลยครับ ได้ไหมครับลูก หลายคนเสร็จแล้วนะครับหลายคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันคิดวิเคราะห์มานะครับจะสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ ขนบในการแต่งนิราศนะครับก็คือธรรมเนียมการขึ้นต้นเรื่องนะครับที่นิยมเสนอเนื้อหาแสดงให้เห็นพระบรมเดชานุภาพและพระบุญญาธิการแห่งพระมหากษัตริย์ที่ทำให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองและสะท้อนความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ตัวอย่างบทประพันธ์นะครับที่สนับสนุนแนวคำตอบนี้นะครับก็คือบทสดุดีพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ที่ปรากฏอยู่ในตัวบทในหนังสือวรรณคดีนะครับตอนต้นเรื่องนิราศนรินทร์นะครับตั้งแต่นะครับศรีสิทธิพิสารภพนะครับไปจนถึงเฟื่องฟุ้งทศธรรมท่านแห่นั่นเองนะครับ ธรรมเนียมการเลียนแบบโวหารในกวียุคก่อนนะครับก็ปรากฏในนิราศนรินทร์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นการแสดงการเปรียบเทียบและใช้วรรณศิลป์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อสื่อความสามารถในด้านการประพันธ์และความคิดสร้างสรรค์ของกวีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านิราศนรินทร์นะครับมีการลอกเลียนนะครับโวหารในวรรณคดียุคก่อนมาว่าอย่างไรนะครับก็คือในโคลงสี่สุภาพบทที่ว่าโฉมควรจักฝากฟ้ารือดินดีรือ เกรงเทพไทยธรณินลอบกล้ำ ฝากลมเลื่อนโฉมบินบนเล่านะแม่ ลมจะชายชักช้ำชอกเนื้อเรียมสงวนนะครับซึ่งโคลงสี่สุภาพบทนี้นะครับเป็นโคลงที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องโคลงนิราศนรินทร์นะครับแต่ว่านะครับมีโคลงที่แต่งนะครับมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือโคลงกำสวนศรีปราดนะครับซึ่งจะมีบทที่เป็นบทดั้งเดิมที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับเป็นโคลงสี่สุภาพที่กล่าวว่าโฉมแม่จากฝากฟ้าเกรงอินหยอกนา อินม่านเทิกโฉมเอาสู่ฟ้าโฉมนางจะฝากดิน ดินท่านแล้วแห่ ดินท่าน ขัดเจ้าล่า สู่สมสองสมนั่นเองนะครับนี่คือธรรมเนียมการเลียนแบบโวหารของนิราศนรินทร์นะครับในวรรณคดียุคก่อนนั่นเองครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันคิดวิเคราะห์แล้วก็ประเมินคุณค่าด้านวรรณศิลป์จากโคลงนิราศนรินทร์โดยตอบคำถามดังต่อไปนี้นะครับ คำประพันธ์นี้นะครับปรากฏการเล่นเสียงสัมผัสอย่างไรนักเรียนลองดูนะครับว่าคำประพันธ์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอต่อไปนี้ปรากฏการเล่นเสียงสัมผัสอย่างไรนักเรียนลองช่วยครูตอบคำถามนี้หน่อยนะครับจับเวลาเลย ได้ไหมเอ่ย หลายคนตอบมาเสียงดังฟังชัดเลยนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับลักษณะคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันนะครับว่านักเรียนตอบมาสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้หรือเปล่านะครับ คำประพันธ์ที่ปรากฏข้างต้นนี้นะครับก็แสดงการเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะนะครับได้แก่คำว่าเอียงอกออกอ้างนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มคำชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือคำว่าอวดกับคำว่าองค์นะครับแล้วก็คำว่าจักจานผจงจารึกนะครับแล้วก็คำว่าหยาดแย้มแล้วก็อยู่นั่นเองนะครับถ้านักเรียนตอบได้แบบนี้นักเรียนยอดเยี่ยมทุกคนเลยครับ คำถามต่อมานะครับคำประพันธ์นี้มีการเล่นคำอย่างไรเดี๋ยวเรียนลองดูคำประพันธ์ที่ปรากฏบนหน้าจอต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเรียนลองช่วยครูตอบคำถามนี้หน่อยนะครับเอาจับเวลาเลยจ้า ได้ไหมเอ่ย หลายคนตอบมาเสียงดังฟังชัดเลยนะครับแสดงว่านักเรียนเข้าใจเป็นอย่างดีเลย คำประพันธ์นี้นะครับมีการเล่นคำก็คือกวีเนี่ยเล่นคำโดยเล่นความหมายของคำว่าจากทั้งจากที่เป็นคำนามและคำกริยานะครับและเล่นคำพ้องเสียงคำว่าระกรรมกับคำว่ากรรมนั่นเองนะครับใครตอบได้แบบนี้นะครับนักเรียนสุดยอดเลยครับ คำถามต่อมาครับคำประพันธ์นี้มีการใช้ภาพพจน์อย่างไร นักเรียนลองดูสิครับ ลองช่วยครูตอบหน่อยครับจับเวลาครับ ได้ไหมเอ่ย หลายคนตอบมาแบบรวดเร็วทันใจมากเลยนะครับแสดงว่านักเรียนเข้าใจเรื่องภาพพจน์เป็นอย่างดีเลยนะครับคำประพันธ์นี้นะครับมีการใช้ ภาพพจน์อุปลักษณ์นะครับเพื่อเปรียบลมที่พัดมานั้นเป็นพิษที่ทำให้ต้องช้ำใจโดยใช้คำว่าคือนะครับเพื่อแสดงการเปรียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะครับนักเรียนสุดยอดเลยครับ คำถามต่อมาครับคำประพันธ์นี้มีการใช้ภาพพจน์อย่างไรครับนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยครับ ได้ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยนะครับโอ้โหตอบกันมารวดเร็วจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนตอบกันถูกไหมนะครับ คำประพันธ์ข้างต้นนะครับกวีเนี่ยใช้ภาพพจน์บุคคลวัตนะครับหรือว่าบุคลาธิสถานนั่นเองใช่ไหมครับโดยสมมุติให้เรือแผงนะครับและบางยี่เรือสามารถทำกิริยาอาการเหมือนมนุษย์นั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยครับสุดยอดเลย คำถามต่อมาครับคำประพันธ์นี้มีการใช้ภาพพจน์อย่างไรครับ จับเวลาครับนักเรียน ตอบได้ไหมเอ่ย โอ้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับแสดงว่านักเรียนเข้าใจมากเลยนะครับนักเรียนตอบกันมาได้ว่าอย่างไรไปดูเฉลยกันเลยครับ คำประพันธ์ข้างต้นนี้นะครับกวีเนี่ยใช้ภาพพจน์เป็นอติพจน์นั่นเองนะครับก็คือการกล่าวถึงมหาสมุทรทั้ง4นะครับแม้ว่าจะแห้งเหือดนะครับจนปลาติมิงมังกรและนาคต้องหาที่ซ่อนเนี่ยฝนไม่ตกจนโลกแห้งแล้งและความร้อนแสนร้อนนั้นยังไม่เท่าความร้อนรนที่ต้องทรมานด้วยความรักใคร่ที่มีต่อนางอันเป็นที่รักของกวีนะครับเพราะนั้นเนี่ยโวหารหรือว่าภาพพจน์ที่ปรากฏอยู่ในโครงบทนี้นะครับก็คืออติพจน์นั่นเองนะครับ นักเรียนสุดยอดเลยครับ คำถามต่อมานะครับคำประพันธ์ต่อไปนี้นะครับมีการใช้ภาพพจน์อย่างไรครับนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยนะครับเอาจับเวลาเลยครับ ได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยนักเรียนเข้าใจเรื่องภาพพจน์ดีจริงๆนะครับครูชื่นชมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนตอบได้สอดคล้องกับคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ บทประพันธ์ข้างต้นนะครับกวีใช้ภาพพจน์นามนัยนะครับโดยใช้คุณสมบัติเด่นหรือเอกลักษณ์ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาใช้แทนความหมายทั้งหมดนะครับซึ่งในที่นี้พันเนตรนะครับก็หมายถึงพระอินทร์นะครับพัก48โสดก็หมายถึงพระพรหมนะครับและกฤษณะนะครับก็หมายถึงพระนารายณ์นั่นเองนะครับนักเรียนของครูทุกคนเก่งมากๆเลยครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันคิดวิเคราะห์ความเชื่อทางศาสนานะครับจากโคลงนิราศนรินทร์โดยตอบคำถามดังต่อไปนี้นะครับ คำถามแรกนะครับคำประพันธ์นี้ปรากฏความเชื่ออย่างไร นักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยนะครับเอาจับเวลาเลยครับ ได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยนะสามารถวิเคราะห์ความเชื่อออกมาได้เนี่ยนักเรียนสุดยอดเลยนะครับ คำประพันธ์ข้างต้นนี้นะครับปรากฏความเชื่อนะครับเรื่องการทำกรรมร่วมกันทำให้ต้องพลัดพรากจากกันนะครับซึ่งสามารถแสดงให้เห็นความเชื่อทางพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับนักเรียนของครูเนี่ยสุดยอดมากๆเลยครับ คำถามต่อมานะครับคำประพันธ์นี้นะครับปรากฏความเชื่ออย่างไร นักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยครับ ได้ไหมเอ่ย หลายคนตอบมาเสียงดังฟังชัดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยครับไปเลย คำประพันธ์ข้างต้นนี้นะครับนิราศนรินทร์เนี่ยแสดงให้เห็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับเกี่ยวกับเทพเจ้าได้แก่พันเนตรนะครับหมายถึงพระอินทร์พัก48โสดนะครับก็หมายถึงพระพรหมและก็กฤษณะนะครับก็หมายถึงพระนารายณ์นั่นเองนะครับนักเรียนของครูเก่งมากเลยครับ กิจกรรมต่อมานะครับนักเรียนร่วมกันสังเคราะห์ข้อคิดที่ได้รับจากโคลงนิราศนรินทร์โดยสรุปเป็นแผนภาพความคิดให้ครูหน่อยนะครับอ้าวจับเวลาเลยครับ เสร็จไหมครับนักเรียนไม่ต้องตกแต่งอะไรให้สวยงามนะครับนักเรียนต้องสรุปเป็นแผนภาพความคิดออกมาให้ได้ก่อนนะครับนะเรื่องตกแต่งให้สวยงามเดี๋ยวค่อยไปทำในภายหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่านักเรียนสรุปแผนภาพความคิดได้สอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ ข้อคิดของโคลงนิราศนรินทร์นะครับก็ปรากฏอยู่หลายๆข้อคิดด้วยกันนะครับข้อคิดแรกก็คือสถาปัตยกรรมที่ประณีตงดงามส่งผลต่อการสร้างสรรค์วรรณคดีนั่นเองนะครับข้อคิดต่อมานะครับสภาพสังคมในสมัยรัชกาลที่2นะครับก็สะท้อนออกมาจาก โคลงนิราศนรินทร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อคิดต่อมาก็คือความเชื่อเรื่องศาสนาเวรกรรมแล้วก็นรกสวรรค์นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูที่มีผลต่อความคิดของคนไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อคิดสุดท้ายนะครับก็คือสัจธรรมของชีวิตในเรื่องการพบกันย่อมต้องมีการจากนะครับแล้วก็ไม่ควรจะยึดติดกับสิ่งใดนั่นเองครับถ้าเรียนตอบได้แบบนี้นักเรียนสุดยอดเลยครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูก็อยากให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะครับแต่ละกลุ่มร่วมกันระดมความคิดเกี่ยวกับการพรรณนาถึงความรักและความคิดถึงสิ่งต่างๆของแต่ละคนว่าสามารถเปรียบได้กับสิ่งใดบ้างนะครับจากนั้นร่วมกันแต่งโคลงสี่สุภาพเพื่อพรรณนาความรู้สึกรักและคิดถึงบุคคลสถานที่หรือสิ่งต่างๆจำนวน 2-3 บทนะครับ โดยครูก็จะมีประเด็นในการประเมิน กิจกรรมของนักเรียนนะครับดังต่อไปนี้นะครับประเด็นแรกนะครับถ้าเรียนแต่งโคลงสี่สุภาพได้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์มีสัมผัสนอกและสัมผัสในสละสลวยนักเรียนก็ได้คะแนนในส่วนนี้เต็มไปเลยนะครับ ถ้าเรียนแต่งโคลงสี่สุภาพเรียบเรียงเนื้อหาพรรณนาความรักและความคิดถึงบุคคลสถานที่หรือสิ่งต่างๆได้อย่างสละสลวยเห็นภาพคล้อยตามได้ชัดเจนนักเรียนก็รับคะแนนในประเด็นนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับ และถ้านักเรียนแต่งโคลงสี่สุภาพได้ตรงตามคำสั่งสะอาดเรียบร้อยนักเรียนก็ได้รับคะแนนในส่วนนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้านักเรียนเรียบเรียงถ้อยคำภาษาได้ถูกต้องเหมาะสมและมีโวหารเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งปรากฏชัดเจนในโคลงทุกบทนักเรียนก็รับคะแนนในส่วนนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันและถ้านักเรียนสามารถจะดำเนินกิจกรรมได้ครบถ้วนทั้ง4ประเด็นนี้นะครับนักเรียนก็รับคะแนนใน กิจกรรมนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้วนะครับครูก็อยากให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยนำโคลงสี่สุภาพที่แต่งเสร็จแล้วนะครับไปแลกเปลี่ยนกันอ่านกับเพื่อนนะครับจากนั้นนะครับมานำเสนอให้นักเรียนและครูร่วมกันวิจารณ์แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเหมาะสมของเนื้อหาพร้อมทั้งเสนอแนะการพัฒนาและปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ เมื่อเรียนได้รับข้อเสนอแนะแล้วนะครับกิจกรรมสุดท้ายนะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยนำผลงานของตนเองนะครับไปปรับปรุงให้สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็นำไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับเช่น Facebook Twitter นะครับหรืออื่นๆตามความเหมาะสมหรือนำไปจัดแสดงผลงานในห้องสมุดหรือมุมรักการอ่านในห้องเรียนเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้อ่านและศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแต่งโคลงสี่สุภาพที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนสำหรับโคลงนิราศนรินทร์นะครับครูหวังว่านักเรียนเมื่อศึกษาจบบทเรียนนี้แล้วนะครับนักเรียนจะได้นำความรู้ความเข้าใจที่ได้รับนะครับไปประยุกต์ใช้กับการศึกษาเล่าเรียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย